เครื่องตรวจวัดฝุ่นละออง
อันนี้จะเป็นเครื่องตรวจ วัดฝุ่นละออง ที่สวนสาธารณะที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ตาต้าอยู่ที่สวน โรมานีศรีกันนะครับ เนี่ย เป็นเครื่องตรวจแบบสวยเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่าย ชัดๆให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่คือเครื่องตรวจวัด ฝุ่นละอองนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่อยู่ใน สวนสาธารณะของ ในกรุงเทพมหานครนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า เครื่องนี้ตรวจวัดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กับเส้นผมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับดูนะครับ ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนนะครับ เล็กประมาณ หนึ่งใน ยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผมมนุษย์นะครับ สามารถกระจาย สู่เข้าทางเดินหายใจและกระแสเลือดต่างๆ อวัยวะต่างๆในร่างกายได้นะครับ เราจะมาดูระดับ ต่างๆนะครับของ พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้จะเป็นระดับแรกนะครับ ระดับ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า นะครับ จะ ดีมากนะครับ เหมาะ สำหรับการ ออกกำลังกายนะครับ ระดับต่อไปก็จะเป็น ระดับดีนะครับ ระดับดีนี่คือ ทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆได้ตามปกตินะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด ดีนะครับ อันนี้คือดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระดับปานกลางนะครับ ระดับปานกลางนี่จะ มีผลต่อ เวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะ ก็ยังใช้ได้อยู่แต่เริ่มจะแย่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อยู่ปานกลางนะครับ ตั้งแต่ สามสิบแปดถึงห้าสิบ นะครับ เลเวลต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเลเวล อ่า ห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ นะครับ จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ถ้าถ้าระดับนี้ก็ให้อ่าหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ และควร สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ อาการที่พบก็จะเป็น หายใจลำบากนะครับ แน่นหน้าอกใจสั่น อันนี้ควรพบแพทย์นะครับ ระดับสุดท้ายนี่ระดับที่อันตรายนะครับ อันตรายนี่คือ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ จะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ควรสวมหน้าผาก หน้ากากและงดเครื่องกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง New Normal อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ ตาต้าพาเที่ยวมาออกกำลังกายแล้วเห็นว่ามัน แปลกๆดีเป็นเครื่องใหม่ๆที่แบบ คนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็เลยเอามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
เครื่องตรวจวัดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ Monitoring in Instrument นะครับ